สวัสดีครับ เรายังอยู่กับนะครับแบบฝึกหัดนะครับ แล้วก็ อี พี ในการเรียนรู้ในการกด แล้วก็การดีด speed picking นั่นเองนะครับอ่ามาดูนะแบบฝึกนี้นะครับจะเป็นการเล่นของโน้ตเขบ็ตสองชั้นนะครับ อ่านะครับมาดูตามกระดานนะครับ โน้ตเขบ็ตสองชั้นก็คือโน้ตที่เวลาเรานับนะครับในหนึ่ง beat นะ beat ที่หนึ่งนะครับ beat ที่สอง beat ที่สาม beat ที่สังเกตมันจะมีอยู่สี่แง่งนะครับสี่แง่งก็คือตัวงอกสี่อันนั่นแหละนะครับเราดูไปอย่างนี้ก็ได้นะ one e and a หรือว่าหนึ่ง สอง สาม สี่ สอง สอง สาม สี่ สาม สอง สาม สี่ สี่ สอง สาม สี่นับอย่างนี้ก็ไม่ผิดนับนี้ก็ได้ขอแค่หนึ่ง หนึ่ง beat นะครับเนี่ยหนึ่ง beat beat ที่หนึ่งเนี่ยมีสี่ตัวนะ one two one e and a two e and a three e and a four e and a นี้ก็ได้เช่นเดียวกันนะครับทีนี้ก่อนอื่นนะครับเวลาฝึกนับคุณตัวจะให้ดีดเป็นลักษณะการดีดลงสลับกับขึ้นลงขึ้นอย่างนี้นะ อ่าลงขึ้นลงขึ้นนี่คือหนึ่ง beat หนึ่งสองสามสี่หนึ่งสองสามสี่นะครับทุก beat จะนับอย่างนี้อ่ะ เดี๋ยวเรามาซ้อมดีดกับสายเปล่ากันครับ อ่าไป หนึ่งสองสามสี่หนึ่งสองสามสี่สามสองสามสี่สี่สองสาม one two three four one two three four นะครับอ่าต่อไปนะครับพอเราฝึกได้แล้วนะครับนับจังหวะตรงนั้นหรือว่าเราเล่นสายเปล่าเนี่ย นะครับเราเรานับได้แล้วทีนี้ เราก็พยายามนะครับฝึกนะครับให้โน้ตรายละเอียดเอาโน้ตไปใส่เนาะเช่นตัวเล่นนะครับโดเรมีฟาโซลาทีโดก็คือ C major scale pattern นี้นะ นะครับครูตัวจะฝึกนะครับโดยนับเป็นเขบ็ตสองชั้นนะตัวละสี่นะครับ สองสามสี่ เห็นไหมนะ มาเรื่อยๆ ได้ไป นะครับอ่า เดี๋ยวว่านะครับใครจะเล่นเป็นแบบสี่ตัวก็ได้นะเช่นแต่เราต้องกดนิ้วให้เป็นระเบียบและทันนิดนึงนะครับ อย่างเช่นนี้นะอ้าวหนึ่งสองสามสี่หนึ่งสองสามสี่อ่า ต่อไปตัวละสี่นะครับไหลยาวมาเลยนะครับไป หนึ่งสองสามสี่หนึ่งสองสามสี่หนึ่งสองสาม สองสามสี่ อย่างนี้ก็ได้เช่นเดียวกันนะครับอ่าทีนี้ปัจจัยสำคัญนะครับสำหรับมือใหม่นะตัวอยากให้ฝึกเป็นแบบตัวตัวละสี่ก่อนนะเช่นโน้ตตัวโดเนี่ยหนึ่งสองสามสี่หนึ่งสองสามสี่ อย่าเพิ่ง นะครับอย่าเพิ่งเล่นเร็วอย่างนี้นะครับก็คือพยายามฝึกให้ตรงจังหวะแล้วก็ฝึกให้ทางที่ขึ้นได้แล้วก็ฝึกให้เสียงมันชัดนะครับ นะครับ นะครับ อย่างนี้ก่อนพอเราฝึกได้แล้วนะครับทีนี้เรามาหัดเรียงนิ้วนะครับเรียงนิ้วในการฝึกเช่นนะครับเราจะเล่น pattern ละสี่นะครับหนึ่งสองสามสี่นะครับเราเรียงนิ้วเราอย่าให้นิ้วมันกระดกอย่างนี้ สังเกตเนาะเวลาคุณตัวกด one two three four นะครับนิ้วจะกดต่อกันเลยนะครับบางคนเล่นอย่างนี้มือใหม่ นะครับ ถามว่ามันได้ไหมมันได้เหมือนกันแต่ว่าเวลาเราเล่นเร็วๆขึ้นอ่ะมันจะกดอย่างนี้ นิ้วจะเป็นปลาหมึกเนาะนะครับมันนี้เราก็ต้องเรียบเรียงนิ้วเราดีเช่น อืม อย่างเช่นคุณตัวนับจังหวะให้เร็วขึ้นอ่ะสมมติ เอาสักร้อยนะอ่ะร้อยร้อยร้อยหกแล้วกันนะครับ ลองเล่นนะแต่ตัวนี้นะครับด้วยกับบิดสองชั้นนะครับ หนึ่งสองสามสี่หนึ่งสองสามสี่หนึ่งสองสามสี่หนึ่งสองหนึ่ง นะครับความละเอียดก็ยังไม่มีเนาะแต่ได้แค่จังหวะนะครับสังเกต นะครับถ้ารู้ว่าตัวเองเป็นยังไงครับก็ลดเมนูอ่า ความเร็วลงนะครับ อ่าสักแปดสิบนะครับ สองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดนะครับหรือว่านับหนึ่งสองสามสี่หนึ่งสองสาม นะครับหรือว่าหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปด หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดหนึ่งสองสามสี่ นะครับแล้วก็ไล่ขึ้น นะครับแต่ว่าตัวที่สิ่งที่อยากให้มือใหม่ฝึกเล่นก็คือตัวละสี่ก่อน อ่าสองสามสี่หนึ่งสองสามสี่อย่างนี้ก่อน นะครับอ่านะครับลักษณะการเล่นก็จะประมาณนี้ นะครับ เนาะก็พยายามฝึกนะครับหรือว่าทำไม่ได้จริงๆให้ให้เรา control ให้ช้าก็คือ อย่างนี้เลยก็ได้นะครับหรือว่า octave แรกก่อน นะครับ นะครับให้มันชินนะครับให้ชินกับจังหวะก่อน นะครับชินกับทาง pick แล้วก็ค่อยเอาสเกลไปใส่แล้วก็ทำให้มันเร็วขึ้นนะครับพยายามฝึกช้าๆก่อนเนาะนะครับสำหรับคลิปนี้ อี พี นี้นะครับกับปิดสองชั้นนะผ่านไปนะครับเดี๋ยวเราไปเจอกันในคลิปหน้า อี พี หน้าจะเป็นการฝึก speed ในอัตราส่วนจังหวะแบบใดก็ติดตามกันต่อไปนะครับ